เคยเงาเคยรู้สึกวย่ว่าเคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใดโลกใบใหญ่เลือกอกันมีผู้คนอยู่มากมายแต่หัวใจมันกลับเหงาเกินโตเตแต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่ธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไรหลกใบใหญ่ใบเดิมก็ไม่เคยต้องเหงาใจแค่ฉันนั้นยังไม่เจออยู่ตรงนี้เจอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทำเชวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอเม่อ ว่าเธอคือทุกอย่างะตามตามหัวใจจากนี้ทุกลมหายใจฉันเกิดเธอหากว่าเธอนั้นคือความรักก็เป็นรักเี่เดียวจนไม่มีคำบรรยายฉัางช็ เลือกกินที่มีเธอเดินข้างกายชีวิตเป็นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันจะลาจังชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยทอมันัสนาและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอเกิทุกอย่างทากตำตัต้มหัวใจจากนี้ทุกลมให้ได้ฉันคือเธอจะเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลทาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมา และสุดท้ายก็เจอว่าเธอแอ่ทุกอย่างที่ต้องตามหัวใจจากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอจากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ